สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของคนเกิดวันพุธค่ะและนี่คือดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะอืมเรามาเริ่มที่การงานนะคะในเดือนนี้นะอืมมาค่อนข้างดีเลยค่ะ คือถ้าหากว่าเราจะอยากจะประสบความสำเร็จนะเราต้องสู้ต้องฮึดต้องบากบั่นมันถึงจะได้มานะคะอืมเดือนนี้คุณขยันแหลกเลยค่ะลุยแหลกเลยแต่ต้องมีคู่หูนะคะต้องมีผู้ช่วยเดือนนี้นะต้องหาผู้ช่วยต้องหาคู่หูเอาไว้ช่วยงานคุณให้มันประสบความสำเร็จอย่างง่ายดายขึ้นนะคะระมัดระวังด้วยนะคะการทำงานทุกอย่างมีอุบัติเหตุในการทำงานทุกอย่างโดยเฉพาะคนที่ทำงานกลางแจ้งนะคะในร่มก็ช่างเถอะขึ้นมาประกบซะขนาดนี้การงานของคุณระวังจะเกิดอุบัติเหตุในการทำงานนะคะค่อยเป็นค่อยไปค่ะแต่มันซะขนาดนี้คงจะค่อยยากคงไม่ค่อยละคุณจะลุยไปซะทุกอย่างเพราะฉะนั้นแล้วให้หาคู่หูมาช่วยด้วยค่ะอืมวางแผนไว้ก่อนนะวางแผนดีๆนะคะนะอาจจะหาเพื่อนรุ่นน้องก็ได้หรือคนที่ตัวเล็กกว่ามาช่วยนะคะอาจจะขึ้นติดกล้องวงจรปิด <laughs> ติดกล้องวงจรปิดต้องใช้คนตัวเล็กในการขึ้นนะคะนะยกตัวอย่างเช่นเฉยๆนะคะอืมอืมแต่ดูแล้วค่อนข้างดีนะคะดูแล้วค่อนข้างดีแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะคะนะบางคนมารู้จักความหมายของแฮงแมนก็จะเครียดไปไม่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 เครียดไม่เครียดไม่มากไม่มายนะคะเพราะว่าตัวจะเป็น The World นะคะคุณมี Hierophant อยู่ด้วยคนชอบทำบุญนะคะคนที่สร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้เนี่ยคำว่าบุญบุญเนี่ยมันมาค้ำชูเรายังไงเนี่ยเดือนนี้แหละคุณจะเข้าใจอย่างชัดเจนนะคะสรุปผ่านนะคะการงานนะทุกสาขาอาชีพนะคะอืม ไปโลดเดือนนี้ไปโลด คือตรงนี้คุณ การไปโลดตรงเนี้ยมันต้องดันทุรังด้วยนะ คุณต้องเข้าใจองค์ประกอบทั้งหมดด้วย ภาพรวมทั้งหมดด้วยนะคะ อืม ต่อไปเรื่องการเงินกันบ้างล่ะค่ะ เดือนนี้ โอ้โห หาใหญ่เก็บใหญ่ นะ คุณจะเน้นเรื่องงานการเก็บเงิน นะคะ ได้เยอะไหมได้เยอะ แล้วก็จะเน้นเก็บ นะคะ แล้วก็ ยังไงก็ให้มันสมน้ำสมเนื้อ นะคะ ให้มันสมน้ำสมเนื้อ พอใช้พอจ่ายนะ พอจ้าง จ้างคนมาช่วยด้วย มันก็ต้องจ่ายตังค์ให้กับลูกน้องอีกใช่ไหมคะน่ะ ให้มันสมน้ำสมเนื้อ อย่าดูน่าเกลียดไป เพราะว่าเดือนนี้คุณได้เยอะอยู่แล้ว นะคะ The World อ่ะ อ่า แต่ตัว ตัวประกบข้างมันเป็น Hangman เอง เพราะฉะนั้นต้อง แต่ตัวนี้เป็น Hierophant เก็บเงินเห็นเห็น แต่เก็บเงินแบบน่าเกลียดมันก็ไม่ดี <laughs> ใช่ไหม นะ ก็พอประมาณนะคะ พอประมาณเราก็ต้องจ่ายให้กับลูกน้องด้วย นะ มีลูกจ้างด้วยไง อืม เพราะฉะนั้นแล้วเดือนนี้ คุณต้องดูเป็นมืออาชีพหน่อยนะ ดูเป็นมืออาชีพหน่อย ดู บุคลิกท่าทางไม่เหมือนเด็กอมมือก็แล้วกัน นะ อ่ะ ตามนี้แล้วกัน สรุปการเงินผ่านนะคะ ได้เยอะอยู่ ได้เยอะแต่ก็ต้อง มันมีเรื่องให้จ่ายก็ต้องจ่ายไง มาหมกเม้มเอาหมดก็ไม่ได้ นะคะ ต่อไปเรื่องสุขภาพค่ะ เดือนนี้สุขภาพคุณไม่ดี ระวังท้องร่วงนะคะ เดือนนี้ ท้องร่วงท้องเสีย จุกเสียนั่นเฟ้อ ค่ะ หายไหมหายค่ะ ดูแลตัวเองได้ไหมดูแลตัวเองได้ค่ะ แต่ทำให้งานให้ทำให้ชีวิตประจำวันของเราสะดุดไหมสะดุดค่ะ น่ะ บางทีมันเลี่ยงไม่ได้หรอก โรคในช่องท้องโรคกระเพาะอาหารเนี่ยมัน เป็นกันเยอะอาจารย์เปิดไพ่มาเป็นกันเยอะแล้วเกินไม่ไหวอะ ตัวอาจารย์ก็ตอนนี้งดน้ำอัดลมเด็ดขาดแล้วค่ะ ก็ดีขึ้น อืม อ่ะสรุปสุขภาพก็ผ่านนะคะ ดูแลตัวเองได้ไปหาหมอ หายชัวร์ค่ะ อ่ะ ต่อไปเรื่องความรักค่ะ คนโสดในเดือนนี้ อืม อยู่กับตัวเองไปก่อน นะคะ เราลุยกับงานที่เราทำอยู่นะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองที่เราเป็นอยู่ดีกว่า นะคะ เพราะว่าแต่มันแต่ในบางครั้งมันเจอแล้วมันคุยแล้วอ่ะ คุยแล้วเรารู้สึกฝ่ายตรงข้ามมีท่าทีใช่ไหมคะ เราก็ต้องคุยต่อสม่ำเสมอ จีบต่อ take care ต่ออย่างสม่ำเสมอ แต่ถ้าทักแชทไปแล้ว ไม่อ่าน ไม่ตอบ อีก สี่ห้า วันมาตอบ อันนี้หาใหม่เลยนะ อืม ความจริงแล้วก็โสดต่อได้ เดือนนี้เดือนเดียวเองนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วในเดือนนี้ อืม คือ ตรงนี้ไม่ได้ทะเลาะอะไรกัน แต่ถ้าหากเราอยากจะ เขาเรียกว่าอะไร ชี้นำแฟนอะ ควบคุมอะ อยากจะชี้นำ อยากจะควบคุม หรือตัวคุณเองโดนแฟนควบคุมนะ ประกบกันอย่างนี้ไง เราไม่ได้ดูอีกฝ่ายหนึ่งนะ แต่ตรงนี้มันเป็นดวงของคนเกิดวันพุธ เพราะฉะนั้นแล้วคือนี่คือดวงของคนเกิดวันพุธ นะคะ คือคุณพยายามที่จะควบคุมแฟน ชี้นำแฟนให้เป็นอย่างนั้น เป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนั้น คุณกำลังเปิดช่องทางให้แฟนคุณนั้น อ่า ไป ไปมองตัวเลือกอื่น นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวนี้อดทน อย่า อย่าไปคิดในเชิงแบบนั้นดีกว่า ให้คิดซะว่ามัน โอเค มันน่าเบื่อก็จริงอยู่ แต่ว่า แต่ว่าอย่าให้ อ่า อย่าให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น ให้อดทนเข้าไว้ ดูพฤติกรรมแฟนบางอย่างก็อย่าไปว่า เพราะ เพราะแฟนเรามันจะรำคาญไง นะคะ มันจะเป็นเดือนนี้ เดือนนี้มันจะเป็นอย่างนี้ ไม่ต้องไปชี้นำ ไม่ต้องเอาไปเปรียบเทียบ นะคะ คุยกันไปธรรมดานะคะ นะ ทำกับข้าวให้กินนะคะ เอ่อ เอ่อ ชวนกันไปออกนอก ชวนไปเที่ยวห้างนะคะ ชวนไปกินข้าวนอกบ้านอะไรอย่างเงี้ย ดีกว่า ไม่ ไม่ต้องไป คิดเรื่องแบบนั้นซะละนะ เลิก เลิกคิดเรื่องแบบนี้ในเดือนนี้ต้องอดทนค่ะ กับพฤติกรรมบางอย่างของแฟนและ และเราอยากจะควบคุม ปล่อยปล่อยไปเถอะในเดือนนี้ นะคะ จะได้ คือมันไม่ มันไม่ต้องไปหาหมอเสน่ห์อ่ะ เพียงแค่เราควบคุมสถานการณ์บางอย่างได้ เราดูจังหวะ ใช้จิตวิทยาค่ะ จังหวะ จังหวะไปอ่ะ นะคะ เดือนนี้คนมีคู่ก็จะประมาณนี้ อืม การควบคุมสถานการณ์ที่ดี กับควบคุมสถานการณ์ที่ไม่ดี มันมีอยู่นะคะ อืม แต่ถ้าทะเลาะกันนะ ต้องเงียบ เงียบแล้วพอเย็นๆค่อยมาคุยกัน นะคะ ใช้หลักจิตวิทยานิดๆหน่อยๆนะคะ ไม่ต้องไปหาหมอ ผูกเสน่ห์เสนออะไรไม่ต้องเสียตังค์ นะคะ ไม่ต้องเสียตังค์ อืม ประมาณนี้นะคะ คนที่มีคู่แล้ว ไม่ยากเกินไปหรอกค่ะ เราอดทนนิดเดียวเดือนนี้เดือนเดียวเอง นะ สรุปตามหน้าไพ่นี้นั้น โอเค ตัวจบเป็น The World ก็จริงอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปอย่างง่ายดายก็จริงอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม แต่ตรงนี้เป็นราชาดาบ ตรงนี้เป็น The Devil ตรงนี้เป็น Hangman มันต้องสู้ ต้องบากบั่น นะคะ ในเรื่องงานอ่ะ ก็ต้องบากบั่นเข้าไว้ สู้ไม่ถอยละ ไม่มีเหนื่อยด้วยแล้วก็สนุกกับมันได้ทำกับมันแล้วก็ต้องมีผู้ช่วยอ่า และแน่นอนค่ะตรงนี้มันค่อนข้างแรงอยู่แต่ข้างบนสิคะโหแรงกว่า แรงกว่า เพราะฉะนั้นแล้วเดือนนี้คุณรอดแน่นอนในทุกเรื่อง แต่รอดตรงนี้รอดยังไงทุกคนเข้าใจใช่ไหมคะสุขภาพกว่าจะรอดได้ก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองอ่าปรับการกินกันอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ต้องไปหาหมอต้องฉีดยาต้องกินยาอ่า เหมือนกันเรื่องการเงินอยากได้เงินเยอะก็ต้องขยันสู้อดทนนะคะ ทำงาน เขาทำงานกันแปดชั่วโมงเราทำงานมันเก้าชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำทุกวันทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะ เป็นไปตามเป้าหมายที่คุณได้วางเอาไว้ เนี่ยประมาณนี้ นะคะเหมือนกันคนมีคู่ถ้าอยากจะมีแฟนเจอปิ๊งแล้วคนนี้คลิกแล้วคุยแล้วเขาก็มีท่าทีให้ก็ต้องขยันจีบ นะเดี๋ยวนี้ก็ต้องขยันจีบสม่ำเสมอนะคะ ไม่ไม่ท้อง่าย จนอีกฝ่ายใจอ่อนยอมรับเป็นแฟน นะ ก็จะประมาณนี้ในเดือนนี้ อืม ไม่ไม่ มัน มันไม่ง่ายนะมันเหมือนง่ายแต่มันไม่ง่าย แต่คุณ มีเจ็ดไม้เท้าอยู่ตรงนี้แล้วคุณลุยแหลกแน่นอน ลุยแหลกเลยล่ะเดือนนี้ ทุกเรื่อง ที่อาจารย์ได้ พยายามอธิบายให้คุณเข้าใจในเดือนนี้ นะคะ อ่ะ ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วค่ะก็ขอให้ทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ